พระมหาไพรวัลย์เตรียมสึกเรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอยู่ไม่น้อยเลยแหละค่ะ เมื่อพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณได้ออกมาไลฟ์สดเตรียมสละสมณเพศ โดยพระมหาไพรวัลย์ได้เผยไว้ว่า ยืนยันตรงนี้พูดด้วยความสัตย์จริงตรงนี้ณวินาทีนี้ ขอยืนยันอีกครั้ง ถ้าเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาสุธีไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง อาตมาภาพพระมหาไพรวัลย์ขอลาสิกขาไปอยู่กับโยม อาตมาเคยพูดแล้วว่าอาตมานั้นห่วงโยม แต่ตอนนี้โยมแม่ทำคีโมอยู่ ซึ่งโรคมะเร็งเราก็รู้ดีว่าน้อยนักที่จะรักษาหายขาด ถ้าโยมแม่อาตมามีบุญรักษาหายขาดก็ดีไป แต่ถือว่าเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยรักษาคุ้มครองก็ดีไป แต่ถ้าท่านไม่หายก็เท่ากับว่าอาตมามีเวลาเหนือน้อยเต็มทีที่จะได้อยู่กับท่าน ดูแลท่านแล้วอาตมาเองก็ไม่มีทางเลือกไม่มาก อาตมาเป็นลูกชายคนเดียว หากสละสมณเพศแล้วก็จะขอกลับไปดูแลแม่ ที่ป่วยเป็นมะเร็งและจะไปทำประโยชน์ในฐานะฆราวาส ยืนยันว่าจะไม่ย้ายไปวัดอื่น เพราะไม่ใช่วิธีรักษาความเป็นธรรมให้พระราชปัญญาสุธีเหตุที่ร่ำไห้นั้นเนื่องจากนึกถึงความหลังสมัยบวชเป็นเณร ได้กอดแม่ครั้งสุดท้าย วันนี้ดีใจที่ได้พูดในสิ่งที่พูดทั้งหมดแล้ว ถ้าสึกก็จะกลับบ้านไปไม่อยากประกอบอาชีพที่ไหนอาจจะอยู่บ้านทำเกษตร หรือหารายได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์แทน ซึ่งหลังจากที่พระมหาไพรวัลย์ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุย ต่อมาพระมหาไพรวัลย์ก็ยังได้ออกมาโพสต์ข้อความด้วยว่า ชีวิตคือความคุ้มค่าและคุ้มค่ายังไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทหรือสถานะแบบไหนมันก็คือชีวิต และมันคือมีความมีศักดิ์ศรีและงดงามอย่างเท่าๆกัน จะอยู่อย่างไรไม่สำคัญไม่สำคัญเท่ากับว่าสถานะที่เราอยู่นั้น เราพึงใจสมัครใจหรือสามารถกำหนดมันอย่างที่เจตจำนงในใจของเราเรียกร้องหรือเปล่าปลอแท้จริงแล้วมากกว่าการตอบคำถามคนอื่น เราควรตอบคำถามตัวเองให้มากๆ ว่าก่อนที่จะตายลงในไม่ช้าทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกัน เพื่อตัวเราเพื่อคนที่รัก หรือว่าเพื่ออะไร